สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหลักทฤษฎีความเข้าใจสร้างตำแหน่งโน้ตทั่วคอกีตาร์เพื่อให้เราจำโน้ตได้ไปจนวันตายสำหรับคนที่สนใจนะครับ ตั้งสายให้ตรงกับ tuner แล้วก็มาทำความเข้าใจและฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับ จากตัวอย่างที่เล่นให้ดูก็จะเป็น Diatonic Scale เป็น C major Scale ประจำสาย สอง เป็นสายแรกที่เหมาะกับการเรียนรู้หลักทฤษฎีของ C major Scale บนคอกีตาร์จากภาพประกอบเราจะต้องมาสร้าง C major Scale ให้ถูกตำแหน่งถูกวิธีกันก่อน ก็คือโน้ตตัวโด เป็นตัวที่ หนึ่ง โน้ตตัวเรเป็นตัวที่ สอง โน้ตตัวมีเป็นตัวที่ สาม โน้ตตัวฟาเป็นตัวที่ สี่ โน้ตตัวซอนเป็นตัวที่ ห้า โน้ตตัวลาเป็นตัวที่ หก โน้ตตัวทีเป็นตัวที่ เจ็ด แล้วก็โน้ตสุดท้ายนะครับ โน้ตตัวโดเป็นตัวที่ แปด ของบันไดเสียงนี้ จากภาพนะครับเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ภาพที่เป็น C D E F G A B C ตามลำดับ ทฤษฎีการเรียกชื่อโน้ตนะครับ ถ้าเราเห็นภาพสัญลักษณ์ตัว C ให้เราออกเสียงเป็นโด ตามนี้เลยนะครับ ตัว D ออกเสียงเป็นเร แล้วเราก็ดีดตามไปด้วยนะครับ ตัว E ออกเสียงเป็นมี ตัว F ออกเสียงเป็นฟา ตัว G ออกเสียงเป็นซอน ตัว A ออกเสียงเป็นลา ตัว B ออกเสียงเป็นที แล้วก็ตัว C ตัวสุดท้ายออกเสียงเป็นโด ตามนี้เลยนะครับ แนะนำให้ฝึกเรียกชื่อให้ถูกต้องจากภาพสัญลักษณ์ที่เห็น เพื่อให้เป็นการเรียนรู้แบบสากลที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ จากภาพประกอบนะครับ เราก็จะเห็นจุดโฟกัสที่มีอยู่ สาม ส่วนสำคัญ ส่วนแรกก็คือภาพสัญลักษณ์ที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษ ส่วนที่ สอง ก็คือตำแหน่งตามลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนที่ สาม ก็คือการเรียกชื่อ เราจะเรียกชื่อพร้อมกับดีดตัวโน้ตไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น สาม step พื้นฐานแรกที่ผู้เรียนจะต้องสร้างความเข้าใจ ต่อไปเป็นทฤษฎีระยะห่างหรือว่าการเว้นช่วงเสียงที่เรียกว่าห่างกัน หนึ่ง ช่วงเสียงกับครึ่งเสียงนะครับ เรามาดูนะฮะ จากภาพประกอบเราจะเห็นตัวโดกับตัวเร มีระยะห่างที่เว้นช่องไฟเรียกว่าห่างกัน หนึ่ง เสียงที่เรียกว่า whole step และสังเกตที่โน้ตตัวเรมาหาตัวมีนะครับ เร แล้วก็มี เสียงที่มีระยะห่างกันแบบนี้เรียกว่า หนึ่ง ช่วงเสียงหรือ whole step เหมือนกันนะครับ แล้วก็โน้ตตัวมีกับฟา เรียกว่าห่างกันเป็นครึ่งเสียง half step ใน สี่ ตำแหน่งแรกนี้ให้เราเปรียบเทียบกับ สี่ ตำแหน่งหลัง ในช่วงต่อระหว่าง part ที่ หนึ่ง กับ part ที่ สอง นะฮะ เมื่อเราเรียนรู้ตำแหน่งโน้ตโด เร มี ฟา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โน้ตลำดับถัดไปก็คือโน้ตเสียงซอน ช่วง part ที่ สอง จะมีระยะห่างกัน หนึ่ง ช่วงเสียงเรียกว่า whole step นะครับ แล้วให้เราสังเกตที่ part นี้นะครับ ตั้งแต่โน้ตตัวซอนเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับเสียงแรกก็คือโน้ตตัวโดเนี่ย โน้ตตัวซอนห่างกับลาหนึ่งช่วงเสียง คล้ายๆกับโดห่างกับเรหนึ่งช่วงเสียงเหมือนกัน อันนี้ให้เกิดข้อเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็โน้ตตัวลากับทีห่างหนึ่งเสียง whole step นะครับ แล้วก็โน้ตตัวทีกับโดห่างครึ่งเสียง half step คราวนี้ให้เราเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ ก็คือ สี่ตำแหน่งแรกนี้ ระยะห่างแบบนี้กับ สี่ตำแหน่งหลัง ใช้ระยะห่างที่เหมือนกัน ต่างกันที่ลำดับของตัวโน้ต เมื่อเราสังเกตตรงนี้ได้ชัดเจนแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องระยะห่าง สี่ตำแหน่งนี้ เรียกว่าระยะห่างที่เป็น tetrachord tetrachord เป็นทฤษฎีระยะห่างที่มีอยู่ สี่ กลุ่มนะครับ ในกลุ่มแรกที่เรากำลังฝึกกันอยู่เรียกว่า tetrachord ในชุดที่เป็น major ระยะห่างก็ตามนี้เลยนะครับ เสียงที่ หนึ่ง กับเสียงที่ สอง ห่าง หนึ่ง เสียงสอง กับ สาม ห่าง หนึ่ง เสียง สาม กับ สี่ ห่างครึ่งเสียงแบบนี้ เมื่อเราวางตัวโน้ตลงไปนะครับ แล้วก็เรียงลำดับเอา tetrachord ที่เป็น major เนี่ยมาเรียงลำดับกันเป็น สอง ชุด มันก็จะได้ major สเกล สมบูรณ์แบบ แล้วที่ผมบอกว่ามันมีหลายชุด มันมีกี่ชุดกันบ้างนะครับ เรามาดูความแตกต่างของ tetrachord นะครับ จะขยายความให้เห็นเผื่ออนาคตจะได้เรียนรู้ต่อไป มันจะมี tetrachord ที่เป็น minor สังเกตให้ดีๆนะครับ minor ตำแหน่งที่ หนึ่ง กับตำแหน่งที่ สอง ห่างเป็น whole step ตำแหน่งที่ สอง กับตำแหน่งที่ สาม ลดเสียงลงมาเป็น half step ก็คือเป็นครึ่งเสียงนั่นเอง ถ้าในกรณีนี้นะครับ มันจะแตกต่างกันยังไง ในตำแหน่งเสียงก็คือมันก็จะเป็นโน้ตตัวโดไปหาเรหนึ่งเสียงเหมือนเดิมนะครับ เรไปหามีที่เป็นครึ่งเสียงเรียกว่ามีแฟลตนั่นเอง แล้วก็ในตำแหน่งมีแฟลตไปหาโน้ตตัวฟาเนี่ย ก็จะมีระยะห่างกันเป็น หนึ่ง ช่วงเสียงตามธรรมชาติ มันจะโดนบังคับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ อีก tetrachord ชุดหนึ่งเป็น Phrygian ตำแหน่งที่ หนึ่ง โด ตำแหน่งที่ สอง อันนี้ก็จะห่างกันเป็นครึ่งเสียงเรียกว่าเรแฟลตนะครับ ต้องเรียกชื่อที่ไม่ซ้ำกันนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราเรียกชื่อที่ซ้ำกันมันจะเป็นโดกับโด sharp ใช่ไหมครับ จะเห็นเป็นตัว C sharp แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราฝึกไล่ diatonic scale มันเป็นสเกลที่มีลักษณะการไล่ลำดับการเรียกชื่อไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราเล่นโน้ตตัวโดเป็นตัวแรก โน้ตตัวถัดไปไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เสียงหรือครึ่งเสียง มันจะต้องเป็นโน้ตตัวเรนะฮะ คราวนี้ตัวเรที่มีระยะห่างครึ่งเสียงเรียกว่าเรแฟลตนั่นเอง ถ้าตัวเรที่มีระยะห่างหนึ่งเสียงเรียกว่าเร natural หรือว่าเรปกตินะฮะ คราวนี้ในตำแหน่งของ tetrachord ชุดที่เป็น Phrygian นะครับ มันก็จะเป็นตำแหน่งที่ สอง ครึ่งเสียงกับตำแหน่งที่ หนึ่ง มีระยะห่างกันแบบนี้ แล้วก็ตำแหน่งที่ สาม ก็จะเป็นมีแฟลต เอาละครับ ตำแหน่งที่ สี่ ก็จะโดนโน้ตตัวฟาปกติ จุดสังเกตก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตำแหน่งที่สองกับตำแหน่งที่สามเนี่ยถ้าเทียบกับ major นะครับมันลดลงมาอย่างละครึ่งเสียงถ้าเทียบกับ minor ก็ลดตำแหน่งที่สองลงมาอีกครึ่งเสียงต่อไปอันสุดท้ายนะครับก็คือ tetrachord ประเภท harmonic นะครับมันก็จะมีจุดสังเกตแบบนี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สอง มีระยะห่างกันเป็นครึ่งเสียงก็คือโน้ตตัวโดกับเรแฟลตนั่นเอง คล้ายๆกันเลยนะครับกับ Phrygian ตำแหน่งที่สามก็จะเป็นโน้ตตัวมีเรียกว่าห่างกันเป็นหนึ่งเสียงครึ่งเลยนะครับมันไม่ใช่แค่หนึ่งเสียงธรรมดาหนึ่งเสียงครึ่งก็คือถ้าในคอกีตาร์เราก็จะเว้นไปสองช่องใช่ไหมครับมันก็จะเป็นระยะห่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าห่างกันหนึ่งเสียงครึ่งแล้วโน้ตตัวมีกับโน้ตตัวฟาห่างกันเป็นครึ่งเสียงเหมือนกับตำแหน่งที่สาม สี่ของ major เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย tetrachord ชุดนี้ เห็นไหมครับสำเนียงมันก็จะมีความแตกต่างกันไปตามนี้เอาละครับอันนี้ก็คือพื้นฐานที่เราสามารถต่อยอดได้ในอนาคตในเรื่องของการสร้างสเกลที่เป็น part ของ minor scale นั่นเองเอาละครับมาจนถึงตอนนี้แล้วผมก็อยากจะให้ย้อนกลับไปทบทวนในหัวข้อหลักก็คือ C major scale ที่มีลำดับของ tetrachord สองชุดที่เป็น major บวกกับ major นะครับมันก็จะได้ตำแหน่งนี้เมื่อเราโยงลงมาในคอกีตาร์แล้วนะครับตำแหน่งที่เราเล่นก็จะอยู่ในสายที่สองเห็นได้ชัดเจนเลยเราจะเริ่มโน้ตตัวโดจากเฟสที่หนึ่ง โน้ตตัวเรเฟสที่สามที่มีระยะห่างกันก็คือเว้นช่องที่สองไปอันนี้เรียกว่าห่างกันหนึ่งช่วงเสียงนะครับแล้วก็โน้ตตัวมีก็จะมาอยู่เฟสที่ห้า โน้ตตัวฟาก็อยู่เฟสที่หก โน้ตตัวซอนก็อยู่เฟสที่แปดนะครับ เว้นเฟสที่เจ็ดไปเพื่อให้มีระยะห่างกันเป็นหนึ่งเสียงสำหรับโน้ตตัวฟากับโน้ตตัวซอนแล้วก็สังเกตที่ตำแหน่งมือที่ผมเล่นด้วยนะครับอันนี้จะรวมไปสู่การฝึกปฏิบัติด้วยนะฮะก็คือการไล่สเกลบนสายที่สองนะครับเราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งโน้ตตัวโดกับโน้ตตัวเรก็คือนิ้วชี้กับนิ้วนางอยู่ในตำแหน่งแรกหรือว่าเรียกว่า position แรกสำหรับสี่เฟสแรกนะฮะ position ถัดไปก็จะเป็นโน้ตตัวมีฟาซอนตำแหน่งที่เรากดในคอกีตาร์ก็จะเป็นตำแหน่งเฟสที่ห้าแล้วก็หกแล้วก็แปดก็ได้โน้ตมีฟาซอนตามนี้แล้วตำแหน่งถัดไปนะครับผมก็จะกำหนดนิ้วชี้เนี่ยมาเป็นโน้ตตัวลาที่เฟสที่สิบ เพราะว่าโน้ตตัวซอนเนี่ยอยู่เฟสที่แปดใช่ไหมครับสังเกตที่นิ้วก้อยนะฮะเฟสที่แปดแล้วก็เลื่อนลงมาหาเฟสที่สิบมันจะเว้นระยะห่างเฟสที่เก้าไปหนึ่งเฟสอ่าเว้นระยะห่างเรียกว่าห่างกันหนึ่งเสียงนั่นเอง แล้วเราก็จะได้โน้ตตัว ทีห่างกันหนึ่งเสียงมาอยู่เฟสที่สิบสองกดด้วยนิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยเฟสที่สิบสาม เอาละครับเราก็จะได้ C major scale บนสายที่สองแบบชัดเจนเห็นภาพกันชัดเจนแล้วใช่ไหมครับในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยผมจะกำหนดให้ฝึกตามนี้เพื่อให้เราได้นำเอาทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยมาฝึกทบทวนเพื่อให้เราได้เกิดจินตนาการภาพในหัวแล้วก็จินตนาการเรื่องเสียงที่เราได้ยินก็คือโน้ตตัวโด เร มีฟาซอนลาทีโด เอาละครับ ผมจะใส่ backing track ไปไว้ในท้ายคลิปนะครับ เราสามารถเอาตำแหน่งนี้ที่เล่นเนี่ยไปฝึกกับคลิปตัวอย่างตอนต้นคลิป แล้วก็สามารถเอาไปเล่นกับ backing track ในท้ายคลิปเพื่อเป็นการทบทวน แล้วก็เพิ่มพูนทักษะในเรื่องของการไล่ C major scale ประจำสาย สอง ต่อไปได้ในอนาคตนะครับ เอาละครับ เป็นไงครับ C major scale ในสายที่ สอง นี้เข้าใจไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ สเต็ปต่อไปก็คือการเติมตำแหน่งโน้ต C major scale ทั่วคอกีตาร์ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับ จากทฤษฎีเริ่มต้นเราเข้าใจลำดับกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ที่มาที่ไปของ diatonic scale C major scale ที่สร้างด้วย tetrachord ที่เป็น major scale สอง ทบใช่ไหมฮะ คราวนี้เราก็เอาทฤษฎีตรงนี้แหละครับ มาเติมโน้ตให้ได้ทั่วคอกีตาร์ตามสายต่างๆ ที่เป็นแนวตั้งนะครับ เราจะเริ่มกันที่สายที่ หก นะครับ แต่คราวนี้เพื่อนๆก็จะต้องรู้ก่อนนะครับว่าโน้ตประจำสายต่างๆเนี่ยมันมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็คือสาย หก เป็น E สาย ห้า A สาย สี่ D สาย สาม G สาย สอง B ที่เป็นสายเปล่านะครับ แล้วก็สาย หนึ่ง เป็น E สาย หนึ่ง กับสาย หก เป็นโน้ตชื่อเดียวกัน แต่คนละเสียงเรียกว่าห่างกันเป็นออกเตฟนั่นเอง คราวนี้เราจะมาเริ่มที่สาย หก นะครับ เราเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวมี แล้วก็ไปโฟกัสที่ภาพประกอบได้เลยครับ แล้วก็มาเริ่มที่ตัวมีใช่ไหมฮะ มี มันเป็นตำแหน่งที่ สาม ของ C major scale ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดูตำแหน่งที่ สี่ จากสายเปล่านะครับ แล้วก็ตำแหน่งเสียงถัดไปเนี่ย ถ้ามันเป็นครึ่งเสียงก็คือมันจะอยู่เฟสที่ หนึ่ง ไม่ต้องข้ามนะครับ มันก็จะได้โน้ตตัวฟา โน้ตตัวฟากับซอนห่างกันเท่าไหร่ ห่างกัน หนึ่ง ช่วงเสียงใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็เติมโน้ตตัวซอนไว้เฟสที่ สาม ถ้าในทางปฏิบัตินะครับ เราก็ใช้นิ้วนางกด แล้วก็เว้นไปหาโน้ตตัวลา เว้นไป หนึ่ง เฟสนะครับ แล้วก็มาเจอเฟสที่ ห้า เราก็เริ่มต้นด้วยนิ้วชี้ก็เป็นโน้ตตัวลา แล้วก็โน้ตตัวทีห่างกัน หนึ่ง ช่วงเสียงก็จะเป็นเฟสที่ เจ็ด ก็จะเป็นที แล้วก็โดเฟสที่ แปด เป็นครึ่งเสียง เท่ากับว่า ตำแหน่งเฟสที่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยเป็น position ที่ สอง ของตำแหน่งมือนะฮะ เราก็เอานิ้วชี้เนี่ยมากดลา นิ้วนางเป็นที นิ้วก้อยเป็นโดตามเฟสที่ถูกกำหนดเลยนะฮะ ต่อไปเว้นไป หนึ่ง ช่อง คราวนี้เราก็จะกำหนดนิ้วแบบใหม่เลยนะครับสำหรับเฟสที่ เก้า นะฮะ มันก็จะเป็นตำแหน่งของนิ้วชี้ แต่คราวนี้ในสายที่ หก โน้ตตัวเรมันจะข้ามเฟสที่ เก้า มากดเฟสที่เท่าไหร่ครับ เฟสที่ สิบ ก็จะกดด้วยนิ้วกลาง ก็จะกลายเป็นโน้ตตัวเร แล้วก็โน้ตตัวมีก็จะเป็นนิ้วก้อยเฟสที่ สิบสอง พอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว เราก็ลองมาทดสอบไล่ลำดับแล้วก็เรียกชื่อนะครับ มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี มี เร โด ที ลา ซอน ฟา มี เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สายที่ หก ต่อไปสายที่ ห้า ก็จะเริ่มรู้แนวความคิดวิธีการแล้วนะครับ ก็คือสายที่ ห้า เริ่มจากโน้ตตัวลา เว้นไป หนึ่ง เสียงนะครับ เพราะว่าลาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ หก ของ C major scale แล้วก็เว้นไป หนึ่ง เสียงก็จะเป็นโน้ตตัว T นะครับ เว้นไป หนึ่ง เสียงก็เท่ากับเว้น หนึ่ง ช่องนะฮะ โน้ตตัว T ก็จะอยู่เฟสที่ สอง เราก็กดด้วยนิ้วกลางเลยครับ แล้วก็โน้ตตัวโดอยู่เฟสที่ สาม กดด้วยนิ้วนาง อ่า พอสังเกตเห็นได้ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ก็คือในตำแหน่ง position แรก ตำแหน่งมือ position แรกเราก็นิ้วชี้สำหรับเฟสที่ หนึ่ง นิ้วกลางสำหรับเฟสที่ สอง นิ้วนางสำหรับเฟสที่ สาม แล้วก็นิ้วก้อยสำหรับเฟสที่ สี่ โดนโน้ตตัวอะไรก็เอานิ้วที่ถูกกำหนดกดลงไปเลยครับ ก็เป็นลาสายเปล่า ทีเฟสสอง โดเฟสสาม แล้วก็เว้นมาหาเรเป็นเฟสที่ ห้า ก็เริ่มต้นใหม่ด้วยนิ้วชี้ แล้วก็มีเฟสที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเว้นไป หนึ่ง ช่วงเสียงตามสเกลเลยนะฮะ แล้วก็ฟาเป็นครึ่งเสียง เอาละครับ แล้วจุดสังเกตนะครับ เมื่อเราฝึกสายที่ หก มาแล้วเนี่ย สายที่ ห้า มันมีตำแหน่งเสียงที่คล้ายๆกันนะครับ ตำแหน่งนิ้วที่กดเหมือนๆกัน เราก็สังเกตจุดนี้ไปด้วยนะครับ มันก็จะช่วยให้เราทบทวนได้เห็นภาพชัดเจน มันก็จะช่วยในการจดจำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการสังเกตมันจะช่วยให้การสร้างทักษะหรือว่าการจดจำมีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง ต่อไปนะครับ เราก็เลื่อนนิ้วชี้มารอเฟสที่ เก้า นะครับ เมื่อกี้โน้ตตัวฟาใช่ไหมฮะ ต่อไปโน้ตตัวซอนก็กดในตำแหน่งเหมือนกับโน้ตตัวเรเลยนะฮะ ก็คือเฟสที่ สิบ แล้วก็เฟสที่ สิบสอง จบด้วยโน้ตตัวลา เป็นชื่อเดียวกับสายเปล่า เอาละครับ จุดนี้เราก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกันนะฮะ เฟสที่ สิบสอง ก็จะเป็นโน้ตชื่อเดียวกับสายเปล่า แต่คนละเสียงเรียกว่าเสียงสูงกับต่ำเป็น octave กันนั่นเอง ต่อไปเราก็ทบทวนเลยนะครับ ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ลา ซอน ฟา มี เร โด ที ลา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปสายที่ สี่ ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เร เป็นตำแหน่งเสียงที่ สอง ของ C major scale อ่า โน้ตตัวเรใช่ไหมครับ ต่อไปโน้ตตัวมีเว้น หนึ่ง ช่วงเสียงนะครับ ก็คือกดเฟสที่ สอง โน้ตตัวฟา กดเฟสที่ สาม เหมือนกันกับลา ที โดเลยใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับว่าตำแหน่งมันเหมือนกัน ต่างกันแค่ลำดับของตัวโน้ตนั่นเอง แล้วก็เลื่อนมา หนึ่ง เสียงก็จะกลายเป็นโน้ตตัวซอน แล้วก็ลา หนึ่ง เสียง แล้วก็เว้นไปไปเฟสที่ เก้า เลยนะครับ เว้นมา หนึ่ง เสียงก็จะเป็น ที แล้วก็โด แล้วก็เร อันนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันกับสายที่ หก ห้า นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตได้เหมือนกัน พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาไล่ตั้งแต่สายเปล่า เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร เร โด ที ลา ซอน ฟา มี เร เรียกชื่อให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกไล่กดเปลี่ยนตำแหน่งตามที่กำหนดด้วย อันนี้ก็จะช่วยให้พัฒนาการฝึกในทุกๆ ครั้ง มีการทำซ้ำเดิมๆซ้ำๆ มันก็จะช่วยพัฒนาทักษะให้มีประสิทธิภาพสูงนั่นเอง ต่อไปสาย สาม นะครับ โน้ตตัวซอน ลา ที เอาละครับ ในสายที่ สาม นี้เราก็จะเริ่มได้กดนิ้วก้อยของตำแหน่งแรกก็คือเฟสที่ สี่ นั่นเอง ซอน แล้วก็เว้นลามา หนึ่ง เสียงใช่ไหมครับ แล้วก็โน้ตตัวทีเว้น หนึ่ง เสียง แล้วก็โน้ตตัวโดอยู่ใกล้กัน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนิ้วชี้ position ที่ สอง นะฮะ ก็เป็นโด แล้วก็เรเฟสที่ เจ็ด เอาละครับ แล้วก็โน้ตตัวมีก็เป็น นิ้วชี้ มี ฟา ซอน คล้ายๆกับสายที่สี่เลยใช่ไหมครับ ตำแหน่งคล้ายกัน ต่างกันที่การเรียกชื่อของตัวโน้ตสำหรับสายนี้มันก็จะแตกต่างกันกับสายอื่นๆ ตรงที่ตำแหน่ง position แรกนั่นเอง แล้วก็มาทบทวนกันซอลลาทีโดเรมีฟาซอลซอลฟามีเรโดทีลาซอนเอาละครับไล่ไปไล่กลับก็อย่าสับสนอย่าหลงกับนิ้ว ฝึกช้าๆ ซ้ำๆนะครับ มันก็จะช่วยให้เราเกิดความคุ้นชิน แล้วก็ในทุกๆ ครั้งที่ทำนะครับทำให้ช้ามากๆเท่าที่ทำได้ไม่ผิด เพราะฉะนั้นในการฝึกทุกครั้งมันก็จะฝึกด้วยความถูกต้อง เรียกว่าสร้าง pattern การฝึกให้มีวินัยนั่นเองนะครับสำหรับสายที่สองเราได้รู้กันไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงแรกเราเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวโด ถ้าเราเล่นเป็นสายเปล่าก็เริ่มต้นด้วยโน้ตตัวทีใช่ไหมฮะ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที แล้วก็โน้ตตัวโดมันก็จะอยู่เฟสที่ สิบสาม ในตำแหน่งแรกที่ผมให้เล่นเนี่ย ผมจะมาเล่นโน้ตตัวลาที่นิ้วชี้ใช่ไหมครับ เพื่อกำหนดให้เราเห็นทางนิ้วให้เชื่อมโยงกันกับหลักทฤษฎีระยะห่างนั่นเอง พอเรามาฝึกไล่ในสายที่สอง ที่คล้ายๆกันกับสายอื่นๆนะครับ เราเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราไล่มาโน้ตตัวทีโด เร มี ฟา ซอน โน้ตตัวลาแล้วก็เปลี่ยนเป็นตำแหน่งนิ้วกลางนั่นเอง ลา แล้วก็ทีเป็นนิ้วก้อย นะครับ อันนี้ก็เข้าใจกันได้เลยนะฮะ ปรับความแตกต่างนิดนึง เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยโน้ตตัว ที จบด้วยโน้ตตัว ที เฟสสิบสอง นะฮะ ไม่ใช่โน้ตตัวโดนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวโดตามทฤษฎี C major scale เราก็จะมาจบที่เฟสสิบสาม ที่โน้ตตัวโดสายที่สอง ต่อไปสายที่หนึ่งก็เล่นได้เลย เพราะว่าเหมือนกันกับสายที่หก ทุกอย่างจะเป็น octave กันทั้งหมดเลยนะครับ มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี มี เร โด ที ลา ซอน ฟา มี เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างทั้งหมด หก เส้น แล้วก็เรียกชื่อโน้ตไปด้วย ฝึกให้ได้ตามนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำให้ฝึกกับ metronome นะครับ มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี มี เร โด ที ลา ซอน ฟา มี ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ลา ซอน ฟา มี เร โด ที ลา เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร เร โด ที ลา ซอน ฟา มี ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ซอน ซอน ฟา มี เร โด ที ลา ซอน ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ที ลา ซอน ฟา มี เร โด ที มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี มี เร โด ที ลา ซอน ฟา มี เอาละครับจำโน้ตทั่วคอกีตาร์ได้ไม่ลืมไปจนวันตายก็เริ่มจากความเข้าใจต่อยอดไปสู่การลงมือปฏิบัตินะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่ที่ยังจำโน้ตทั่วคอกีตาร์ไม่ได้เอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกทำซ้ำๆจนเกิดเป็นความชำนาญยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ผมมีหลักสูตรสำหรับผู้ที่สนใจปรับพื้นฐานด้วยระบบโค้ชชิ่งเนื้อหามากกว่า สี่ร้อย บทเรียนจาก สิบ บทหลักปรับพื้นฐานสู่ fingerstyle เน้นปรับความเข้าใจให้ผู้เรียนสามารถนำเอาความเข้าใจที่ได้จากบทเรียน ไปใช้ฝึกสร้างทักษะและประสบการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถแสดงผลลัพธ์ทักษะที่ได้จากการลงมือฝึกจริง ด้วยวิธีส่งการบ้านเพื่อรับคำแนะนำแบบโค้ชชิ่ง การโค้ชชิ่งจะช่วยหาข้อบกพร่องของผู้ฝึก และชี้เป้าอย่างชัดเจน พร้อมให้แนวทางการฝึก ปรับทักษะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด เป็นตัวช่วยที่สามารถปลดล็อกทักษะผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรจะเป็นเหมือนเกมการ up level เพื่อเพิ่มทักษะพื้นฐานสู่ skill ที่เป็นขั้นสูง ผู้เรียนสามารถปลดล็อกทักษะใหม่ๆได้จากการลงมือฝึกอย่างจริงจัง จะรู้สึกสนุกสนานท้าทายความสามารถและพัฒนาความอดทน จากบทหนึ่งสู่อีกบทหนึ่งอย่างเป็นลำดับขั้น เน้นปรับทักษะพื้นฐานที่สำคัญ จังหวะที่ง่ายต่อยอดไปสู่จังหวะที่ซับซ้อน การฝึกพัฒนากำลังนิ้วฟื้นฟูโครงสร้างนิ้วมือซ้าย สร้างความสัมพันธ์กับทักษะการดีดของมือขวา ฝึกไล่สเกลทั่วคอกีตาร์ผสมผสานจังหวะทางดนตรีที่หลากหลาย เรียนรู้โครงสร้างสเกลและโหมด ต่อยอดสู่การเล่นโซโล่ ตีคอร์ด เกาคอร์ด fingerstyle มีบทเพลงสำรองเป็นร้อยๆ บทเพลงให้จุใจ ด้วยเนื้อหาบทเรียนแบบครอบคลุมทุกประสบการณ์ สนใจติดต่อช่องทางด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ